สวัสดีครับผมพิกเลตเองทำไมคนถึงเลือกเล่น Bleach เทพมรณะเนื่องจากว่าหนึ่งคือ กิจกรรมยาวนานเกินไปเดือนหนึ่งมันมาประมาณ20คือกิจกรรมนั้นพอหมดกิจกรรมนั้นปุ๊บก็เขาก็จะนับประมาณ20กว่าวัน20กว่าวันนี่คือยังไงก็คือแบบ เดือนหนึ่งเรามี30กว่าวันเราต้องผ่านพ้นไอ้20กว่าวันให้ได้คือเราต้องรอกิจกรรมยาวๆคือยาวโคตรๆเลยอะ ยาวโคตรๆจนแบบคนเขาก็เลิกเล่นไปเยอะแล้วกิจกรรมแทนที่จะแบบอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์ก็ได้แล้วแบบขอให้ได้เพชรเยอะๆอะไรอย่างงี้ส่วนซีซั่นก็จะมาเดือนละครั้งเดือนละครั้งตั้งแบบพอเดือนมกราปุ๊บ มกรามาอีกตัวหนึ่งพอกุมภาปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นซีซั่นใหม่เลย ส่วนมันก็จะมีให้เราซื้อโอนิกิริเอย ซื้อ ส่วนเงินแล้วก็รับฟรีเอยแล้วก็ไปซื้อของบ้างแล้วก็ไปฟาร์มโดยการกวาดล้าง เอาง่ายคือวันๆก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็เอาง่ายคือเราแค่กวาดล้างส่วนบอสกิลเราก็ต้องไปตีทุกๆวัน ตีทุกๆวันรับของทุกๆวันแล้วก็บริจาคทุกๆวันเพื่อที่แบบพัฒนากิลขึ้นไปกว่าเดิมแล้วก็ ตี arena อาจจะตีโหดบ้างไม่โหดบ้างเราก็ต้องจัดตั้งทีมทีคือวันหนึ่งอ่ะผมเคยนับแล้ววันหนึ่งเราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะเสียเวลาไปครึ่งชั่วโมงอ่ะในการไปทำฟาร์มนู่นนี่นั่นให้เสร็จอ่ะ ผมไปลองมาแล้วฟาร์มประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็มันต้องไปกวาดล้างหรืออะไรพวกนี้อีก ก็มันก็ค่อนข้างยาวยาวเหยียดเลยทีเดียวแต่ น่าจะให้ยากที่สุดก็จะมีพวกบอสกิจกรรมหรืออะไรพวกเนี้ยแต่ว่าเราก็ต้องหาตัวดีๆไปสู้อ่ะแต่เราไม่มีตัว damage จ๋าแล้วก็ต้องเอาใช้ตัวฮิโตฮิเมะไม่ใช่ดิ เป็นฮิลซึ่งเป็นป้าหรือใครนี่แหละผมจำไม่ได้แล้ว อาจจะงงงๆๆหน่อยเพราะว่าพอดีผมต้องรีบอ่านเพราะว่าผมอ่านไว้ใน3นาที ซึ่งผมต้องรีบพูดอะไรอย่างงี้ผมอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้สนใจภาพพื้นหลังก็ต้องขอโทษด้วย คนเลิกเล่นเยอะก็สรุปง่ายๆก็คือ1คือวันๆแทบจะไม่ได้ทำอะไร2คือกิจกรรมยาวนานเกินไป3กิจกรรมแทบจะไม่มีอะไรให้เด่นให้โดนเลยก็มีแค่สุ่มกาชากับสุ่มของแล้วก็ซื้อของเติมแพ็กเกจสำหรับคนสายเติมที่ชอบเติมสำหรับผมผมเล่นสายฟรีผมเล่นสายฟรีตั้งแต่เซิร์ฟเปิดจนตอนนี้ผมได้เลิกเล่นไปแล้ว แต่ก็อะนะทำไงได้ก็คือวันๆมันไม่ได้ทำอะไรอะแล้วผมเบื่อด้วยอะแล้วคือแต่ผมชอบหนังเรื่องนี้นะเพราะว่า ตอนแรกๆอะผมไม่ชอบแต่ พอภาคหลังๆอุ๊ยโคตรโคตรชอบเลย มันค่อนข้างสนุกดีอะโอเคงั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเพราะตอนนี้คลิปผมได้สิ้นสุดลงเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมก็ได้ทำการตัดต่อเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว ตัดต่อเกี่ยวกับ Bleach เทพมรณะไม่ได้เกี่ยวกับเกมอื่นนะแต่เกมอื่นผมยังเล่นอยู่ โอเคงั้นคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยจากโควิดนะครับโอเคงั้นบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายโอเคได้จบแล้วเรียบร้อยครับบ๊ายบาย